ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษาของชาติ ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลจึงได้ทรงมีพระราชปรารภในเรื่องนี้กับนายเดวิด ร็อกกี้เฟลเลอร์ในพุทธศักราช 2503 ถึงการผลิตนักบริหารและนักสถิติเพื่อพัฒนาประเทศชาติ จนในที่สุดพระราชดำริของพระองค์ได้นำไปสู่การจัดทำโครงการเสนอรัฐบาลในการจัดตั้งสถาบันแห่งชาติที่มุ่งเน้นการสร้างนักบริหารระดับสูงเพื่อพัฒนาองค์กรต่างๆที่สำคัญของประเทศ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าจึงได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2509 และถือได้ว่านิด้าก่อกำเนิดขึ้นจากพระราชปณิธานอย่างแท้จริง จึงเป็นความภูมิใจอันสูงสุดของชาวนิด้าทุกคนนับตั้งแต่วันเริ่มก่อตั้งตราบจนทุกวันนี้ นิด้าจึงได้น้อมนำพระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่บัณฑิตในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรกของสถาบันเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513 มาเป็นปณิธานประจำสถาบัน ท่านทั้งหลายที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้เป็นผู้ที่เชื่อได้ว่ามีความรู้ความสามารถสูง จึงเป็นที่หวังของคนไทยทั้งชาติรวมทั้งของข้าพเจ้าด้วย ที่จะได้อาศัยความรู้ความคิดสติปัญญาและความสามารถในอันที่จะนำพาประเทศชาติให้ก้าวไปสู่ความมั่นคงและสมบูรณ์พูนสุข จากต้นธารแห่งพระราชดำริที่ตรึงแน่นอยู่ในใจชาวนิด้าทุกคนตั้งแต่วันเริ่มก่อตั้งสถาบันจึงสืบสานพระราชปณิธานในการสร้างนักบริหารการพัฒนาด้วยการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการสร้างองค์ความรู้ทางพัฒนาบริหารศาสตร์ จากวันก่อตั้งสถาบันจนถึงขณะนี้นิด้าได้ผลิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตที่มีคุณภาพกว่า 60,000 คนกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระดับนานาชาติทั้งในด้านความรู้ความสามารถและด้านคุณธรรมจริยธรรม ลูกนิด้าจำนวนมากได้รับตำแหน่งบริหารระดับสูงของประเทศ มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของประเทศ สู่การพัฒนาทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน สร้างความเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าให้กับบ้านเมืองและสังคมไทย ปัจจุบันนิด้าได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่มีความเข้มแข็งทางวิชาการมากที่สุดของประเทศ โดยมีอัตราส่วนของคณาจารย์วุฒิปริญญาเอก และคณาจารย์ที่มีตำแหน่งทางวิชาการสูงที่สุดในประเทศ และได้รับการรับรองคุณภาพระดับสูงในทุกด้าน และนิด้ายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในการขับเคลื่อนสถาบันให้เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำในระดับสากล หรือที่เรียกว่า World Class University จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า 5 ทศวรรษแล้ว ที่นิด้าได้สร้างปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศชาติ เป็น 50 ปีแห่งความมุ่งมั่น ที่จะสร้างสถาบันให้เป็นเสาหลักทางปัญญาและการศึกษา ในทุกศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ให้มั่นคงและสมบูรณ์พูนสุข เพื่อให้สมดังพระราชประสงค์ขององค์ผู้ก่อตั้ง ที่สะท้อนออกมาเป็นเจตนารมณ์ของสถาบันว่า 5 ทศวรรษนิด้า สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา